วันนี้เราอยู่กับช่องอะไรนะ
วิทยากร ทองดี
เย้ วันนี้เราจะมา
ไหว้หรือยัง อืมมามา
อย่างแรกเราจะตีมั่วก่อนนะครับ
เออเพราะเราเพิ่งเพิ่ง เพิ่งได้มายังไม่ได้เรียนนะ ไม่เป็นเพลงไม่เป็นจังหวะ
จริงไหมอ่ะ
ลองเอาแบบที่หนูตีมีจังหวะดิ
โอเค
เออ ทำไมถึงตีเป็นจังหวะได้วะ เพราะว่าไปเรียนดีไหม เอาใหม่ดิอีกรอบดินี่นี่เอาที่พ่อพ่อกำลัง เอ
เป็นไหมคะ
เออ ถ้าไปรู้จักตัวโน้ตน่าจะเล่นได้ดีอ่ะเอาลองใหม่อีกรอบดิ
โอ้ เรา
ถ้ามีครูสอนดีๆน่าจะโอเคนะนี่ อืม
อันนี้เล่นไม่เป็นนะ แต่
ก็รู้แล้ว
แล้วก็ไม่ได้ร้องเพลงด้วยแล้วก็ตีไปเป็น แบบ
นี่ไงมันมีโดเรมีฟาซอนแต่ว่าต้องมีครูสอนเนี่ย ถ้ามีครูสอนน่าจะเล่นได้ดี เป็นเพลงไง
ก็จริงอ่ะนะแต่หนูไม่ต้องจำเป็นมีครูสอน
ให้ใครสอนดีให้พี่นัทสอนไหม
เพราะว่าขลุ่ยหนูก็เล่นขลุ่ยหนูก็เล่นเป็น ดนตรีหนูก็เล่นเป็นกลองหนูก็เล่นเป็น กีตาร์หนูก็เล่นเป็น
หมายมันดีดมั่วมันก็เป็นอยู่แต่นี่มันดีดเป็นจังหวะมันตีเป็นจังหวะ
ไม่คือเมื่อกี้มันจะตีแค่อันเดียวแล้วมันก็จะบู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 มันจะเป็นจังหวะมั่วๆไง
เดี๋ยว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  ไปให้ลุงต่ายสอนไหม
งั้นเดี๋ยวเราขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับผม
อ่า
บ๊ายบาย
บายบาย